ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สิ่งที่ฉันพยายามทำคือการรวมโลกเข้าด้วยกัน มิสุบะ Super Robot Wars สามสิบ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดจะมาพูดถึง Super Robot Wars ภาค สามสิบ ค่ะประสบการณ์จากอดีต พัฒนาเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งต่ออนาคต จาก Super Robot Wars นะคะ เกมบอยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ จนถึงปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ กับ Super Robot Wars สามสิบ เนี่ย เราเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่า Super Robot Wars นั้น สืบต่อระบบการเล่นแบบพัฒนาทีละนิดค่ะ พร้อมกับทดลองระบบใหม่ๆมาโดยตลอดนะคะ แล้วพอมาถึง Super Robot Wars สามสิบ เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์แทบทั้งหมดจากที่เคยผ่านมาค่ะ จนดูเหมือนมันใหม่มากๆนะคะ แต่ความจริงนั้นแล้วเนี่ย Super Robot Wars สามสิบ กับระบบการเล่นหรือส่วนต่างๆในเกม ไม่ใช่ของใหม่เลยค่ะ แต่เป็นการพัฒนาของเดิมทั้งหมด แล้วก็ปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง เหมือนกับว่า Super Robot Wars สามสิบ นะคะ โตไปกับเราและกำลังบอกเราๆซึ่งเป็นผู้เล่นว่า จากนี้ต่อไปจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยรูปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาแกะกันนะคะว่า Super Robot Wars สามสิบ ส่วนประกอบไหนในเกมเนี่ยที่มาจากภาคเก่าๆ ไม่ต้องนับรวมการตามหายูนิตลับที่สืบต่อกันมาจนเป็นเสน่ห์ตั้งแต่ภาคสองค่ะ ระบบดำเนินเรื่อง การเล่าเรื่องนะคะใน Super Robot Wars สามสิบ ค่ะ มันจะมีส่วนคล้ายกับการเล่าเรื่องของ โอ อี คือตัวเอกเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ณ เวลานั้นมากกว่าการเล่าเรื่องเป็นเส้นตรงค่ะ โดยการเอาเนื้อหาจากซีรีส์เนี่ยมาขยำปนๆลงไป แต่ก็เล่าผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เติมความเชื่อมต่อด้วยบทสนทนาและเหตุผลที่จะต้องทำให้เหมือน Super Robot Wars โอ อี นั่นเองค่ะ ระบบการเลือกฉาก การที่ผู้เล่นนะคะสามารถเลือกเล่นฉากเล่นก่อนหลังได้เนี่ยมันมาจาก Super Robot Wars Impact ค่ะ ผู้เล่นเนี่ยก็จะสามารถกำหนดสถานที่ไปก่อนและหลังได้ ใน Super Robot Wars สามสิบ นะคะ เขาก็พัฒนาให้มีความละเอียด แล้วก็แตกสถานที่ยิบย่อยลงไปอีกค่ะ ทำให้เพิ่มความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนั่นเอง ภารกิจ on board ภารกิจ on board ใน Super Robot Wars สามสิบ นะคะ มันจะเหมือนภารกิจแบบทดสอบฝีมือค่ะ ที่มีเงื่อนไขบังคับผู้เล่น และได้มาซึ่ง part เงินหรือว่า skill มาจากพื้นฐานเดิมนั่นก็คือ Puzzle Robo ใน Super Robot Wars J และ D นั่นเองค่ะ ภารกิจจาก Prerequisite องค์ประกอบตรงนี้นะคะก็เป็นการปลดล็อกนะคะ เมื่อผู้เล่นเนี่ยทำคะแนนได้ถึงตามเกมที่กำหนดค่ะ เช่น การเล่นผ่าน mission มากกว่าที่กำหนด หรือการให้นักบินยิงศัตรูได้เท่าที่จำนวนต้องการ ระบบนี้นะคะมันคือระบบ Battle Record ใน Super Robot Wars ยู เอ็กซ์ ค่ะ ระบบ Supporter จุดเริ่มต้นของระบบนี้นะคะ มันก็คือระบบ Tactician ใน Super Robot Wars บี เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็พัฒนานะคะจนเป็น Supporter ที่ถูกใช้ใน Super Robot Wars T และใช้ต่อมาใน Super Robot Wars สามสิบ นั่นเองค่ะ ระบบการต่อสู้ auto ระบบนี้นะคะมันก็มีใน Super Robot Wars ภาคมือถือ Super Robot Wars ดี ดี ค่ะ ที่ผู้เล่นเนี่ยเขาก็จะปล่อย unit ลงสนามค่ะ แล้วเกมเนี่ยก็จะเล่นเองโดยอัตโนมัติ ก็จะใช้เวลาในการฟาร์มหรือเล่นในฉากที่เราเนี่ยเหนือกว่าศัตรูเยอะๆนั่นเองค่ะ ระบบการพัฒนายานแม่ ระบบการพัฒนายานแม่เป็นระบบที่ดีมากนะคะสำหรับ Super Robot Wars สามสิบ แต่ความจริงค่ะมันก็คือการอัปเกรดจากระบบพัฒนาใน Super Robot Wars V ค่ะ ที่ให้รายละเอียดการพัฒนาและก็เพิ่มศักยภาพทีมได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยค่ะ การอัพ skill ระบบอัพ skill ของนักบิน Super Robot Wars สามสิบ ส่งต่อโดยตรงนะคะมาจาก เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ C หรือ Z นั่นเองค่ะ หรือการใช้ค่า พี พี นั่นเองที่เป็นจำนวนรวมค่ะ แล้วก็เอามาเลือกซื้อ skill ที่ต้องการนำมาใส่ให้นักบินนั่นเองค่ะ ดาวน์โหลด content ช่องทางการทำเงินนะคะ ส่วนนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็สามารถซื้อเนื้อเรื่องเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ได้ผ่านทาง Play Store เริ่มต้นมานะคะใน Super Robot Wars C หรือ Z นั่นเองค่ะ แล้วก็กลายเป็นต่อยอดเรื่อยมานะคะ เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยบันไดเนี่ยเขาจับจุดได้ค่ะ แทนที่จะขายเนื้อเรื่องเสริมเหมือนที่ผ่านมาค่ะ เขาก็เปลี่ยนมาขาย unit แทนนะ เรียกว่าเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวเอกที่เป็นยานแม่ หลายคนนะคะอาจจะว้าวมากนะคะกับการที่ตัวเอกของภาคนี้เนี่ยเป็นมิสุบะกับยานแม่ค่ะ แต่ทางบันไดเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะคะว่ายานแม่ใน สามสิบ เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อการฉลองค่ะ แต่ความจริงแล้วนะคะมุกนี้เนี่ยมันเคยถูกนำมาใช้แล้วใน Super Robot Wars W หรือ W นั่นเองค่ะ กลุ่มตัวเอกเป็นยานแม่ของครอบครัวอาดิกัน ความสัมพันธ์ของตัวเอก โดยปกตินะคะ ตัวเอกชายกับตัวเอกหญิงเนี่ยจะคู่กันค่ะ ใน Super Robot Wars เนี่ยภาค สามสิบ ก็จะมีมิสุบะนะคะ เป็นแกนกลางของความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็มีความเห็นจากผู้กำกับนะคะว่าถ้าเลือกตัวเอกเป็นเอสเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างมิสุบะกับเอสนะคะ ก็จะเป็นความรักแบบโชตะก็คือฝ่ายหญิงอายุมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเราเลือกตัวหลักเป็นอัสนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์แบบรักเพศเดียวกันค่ะ ซึ่งรูปแบบความสัมพันธ์ของตัวเอกลักษณะนี้นะคะ มันเคยได้ใช้มาแล้วนั่นเองใน Super Robot Wars ทรี ค่ะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวกันนะคะ กับไซโซซากิริและก็ลามี่นั่นเองค่ะ ฮักเคไบ สามสิบ แน่นอนนะคะว่าเป็นการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ Super Robot Wars ค่ะ unit หลักของตัวเอกเนี่ยทางบันไดก็เลยเลือกกลับไปที่ unit ตัวเอกตัวแรกของซีรีส์ค่ะ ตัดไซบัตเตอร์ออกไปนะคะ เพราะว่าในเวลาปัจจุบันเนี่ยไซบัตเตอร์เนี่ยถือเป็นซีรีส์มาโซคิชินนะคะ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแบนเพสโตออริจินอลอีกแล้วค่ะ ซึ่งฮักเคไบนะคะก็ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค F ค่ะ แล้วก็ค่อยลงใน สี่ เอส นะคะ แล้วก็ Compact Disc นะคะ ตามลำดับ ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับกรุนกัตนะคะ แล้วก็จะมีลำดับการพัฒนามาในโดยตลอดในหลายๆภาค จนกลายเป็นฮักเคไบ สามสิบ ใน Super Robot Wars สามสิบ นั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาของ Super Robot Wars นะคะ เพื่อเป็น Super Robot Wars ภาค สามสิบ เนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบการพัฒนาที่ต่อยอดมากกว่าสร้างใหม่ค่ะ เหมือนเขาเนี่ยจะพยายามคงเอกลักษณ์ความเป็น Super Robot Wars เอาไว้ค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าทีมพัฒนาเนี่ยก็ใส่ใจกับกลุ่มผู้เล่นมากๆค่ะ คล้ายกับว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยได้ยินเสียงผู้เล่น ในเมื่อเติมใหม่เนี่ยมันลำบากนะคะ และยังคิดอะไรที่ดีพอไม่ออกนะคะ ก็กลับไปที่ภาคที่ผ่านๆมานั่นเอง แล้วก็คุยกันว่าระบบนี้ดีเอาไว้ เพิ่มเป็นแบบนี้ดีไหม เติมตรงนี้อีกนิดไหม เป็นต้นค่ะ ระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้ Super Robot Wars ภาค สามสิบ เนี่ย เป็นเกมที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ซีรีส์นี้เคยจะทำได้เลยค่ะ แล้วก็ยังบอกต่อไปอีกนะคะว่า Super Robot Wars ในยุคต่อๆไป ก็จะใช้ interface และระบบประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการเปิดนะคะ ทศวรรษใหม่ของ Super Robot Wars ไปในตัว แต่ในภาคที่จะต่อจาก สามสิบ ก็อาจจะกลับไปเป็นเนื้อเรื่องใน scope เท่าเดิม ห้าสิบ ฉาก จะให้ใหญ่ขนาด สามสิบ ก็คงต้องรอฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี หรือ สี่สิบ ปีอีกครั้งค่ะ อดีตไม่ได้เป็นเพียงแค่อดีต แต่อดีตคือพื้นฐานในการพัฒนาเพื่ออนาคตค่ะ Super Robot Wars สามสิบ กำลังจะบอกกับเราแบบนั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ